เอ็ม เค Motor Trade สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลโบเนาะ วันนี้เช่นเคยนะคะ พารถสวยๆ มาให้ดูกันอีกแล้วเนาะ เป็นรุ่นที่แบบว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะมากว่า มีรุ่นนี้ไหมมีรุ่นนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับวันนี้เราก็ มีให้ดูทั้งถึงสองคันเลยด้วยกันเนาะจะเป็นรถ อ่า crossover เนาะและจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ นอกจาก Honda HRV นี่เอง นะคะ วันนี้มีให้เลือกถึง สอง คันนะ เป็นสีเทาปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดแปด อี แล้วก็ สีขาว หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ เดี๋ยวเรามาดูทีละคันเลยดีกว่า เริ่มที่คันแรกเลยค่ะ สำหรับคันนี้จะเป็นสีเทาปี สองพันสิบแปด นะคะ Honda HRV หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อป อ่า คันนี้ได้อะไรบ้าง คันนี้กระจังหน้าจะเป็นสีดำแบบนี้เนาะ แล้วก็ได้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะคะ เป็น Daytime Running Light เนาะ พร้อมกับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ค่ะ ถัดมาจะได้ล้ออัลลอยขอบ สิบเจ็ด ค่ะ อ่า ล้ออัลลอยขอบ สิบเจ็ด ก็จะเป็นสีดำสลับเงินนั่นเองเนาะ มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ อ่า แล้วก็จะมีปุ่มล็อกตรงนี้ให้ด้วย ก็คือเวลาที่กุญแจอยู่ในกระเป๋าไม่สะดวกเอาออกมา สามารถกดล็อกหรือปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลย เนาะ ต่อมาด้านท้าย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นดีไซน์ใหม่แล้วก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เนาะ แล้วก็มีไฟเบรกให้ด้วย อ่า ไฟเบรก จุดที่สามให้ด้วย ตรงนี้นั่นเอง พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ แล้วก็ เสาอากาศแบบ ครีบฉลามหรือว่า shark fin นั่นเอง และ พร้อมกับดีไซน์ตัวหนังสือ คำว่า เอช อาร์ วี แล้วก็ ไอ วี Tech อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องสัมภาระด้านหลังกันเลย อ่าห้องสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างมากตรงนี้ แล้วก็มีล้ออะไหล่ กับอุปกรณ์เครื่องมือให้ครบเหมือนเดิม เนาะตรงนี้จะจุของได้ค่อนข้างเยอะสำหรับลูกค้าที่เป็นสายแบบว่า อ่าแคมปิ้งหรือว่าเดินทางไกลอะไรอย่างนี้เนาะแล้วตรงนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าอ่าบรรทุกของเยอะขึ้น ตรงนี้ยังสามารถพับลงเพื่อ ใส่ของเพิ่มหรือว่าปูเป็นเบาะนอนใส่ topper อะไรอย่างนี้ได้อีกนะคะ อ่าเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารแถวสองบ้างดีกว่า โอเค มาต่อกันที่ผู้โดยสารแถวที่สองนะคะสำหรับ Honda HRV ตัวนี้ความเก๋จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือมือจับประตูอ่าของผู้โดยสารแถวสองจะอยู่ตรงนี้เนาะก็คือมันจะเหมือนกับเนียนไปกับตัวรถเนาะก็จะเปิดตรงนี้เลย อ่า ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำใหม่ๆแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งให้ดูว่าเป็นยังไง คอนโซลตรงนี้ก็คือจะใหม่มากนะคะ เป็นสีดำเป็นเบาะหนังภายในเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ อ่ะ ด้านในค่อนข้างจะกว้างเนาะไม่รู้สึกไม่อึดอัดอะไรเลยนะคะ แล้วก็จะมีที่พักแขนให้ตรงนี้ด้วย เนาะ ที่พักแขนสำหรับผู้โดยสารแถวแถวที่สอง อ่ะ อ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะจะยังมีอ่าเขาเรียกอะไรนะล็อกคาร์ซีทใช่ไหม สำหรับติดตั้งติดคาร์ซีทสำหรับอ่า ครอบครัวนั่นเองสายครอบครัวมีลูกเล็กๆนะคะ ที่จำเป็นจะต้องนั่งคาร์ซีทเพื่อความปลอดภัยเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูผู้โดยสาร อ่าด้านหน้าตรงข้างคนขับแล้วก็ตรงฝั่งคนขับบ้างก่อนว่าคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วตอนนี้ก็จะอยู่ที่ห้องผู้โดยสารอ่าตรงคนขับกันแล้วเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อน คันนี้จะได้เป็นแบบ push start แล้วนะคะ อ่า แล้วก็แอร์เนี่ยก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอล auto ดิจิตอล เนาะคือเป็น touch screen แบบนี้ อ่ะคอนโซลด้านหน้าค่อนข้างที่จะเรียบนะคะ แล้วก็ออกแนวหรูหรานิดหน่อย ด้วยความที่เป็นหนังแล้วก็ เป็นคอนโซลเรียบๆแบบนี้ทั้งคัน หน้าจอ touch screen ตรงนี้ หกจุดแปด นิ้วเนาะซึ่งอันนี้จะเชื่อมต่อกับกล้องหลัง อ่ะก็จะมีกล้องหลังให้พร้อมกับเส้นกะระยะนั่นเอง เชื่อมต่อได้หมดเลยทั้งบลูทูธอ่า ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ฟังวิทยุฟังเพลงได้ปกติ แอร์เย็นมากเลยนะคะคันนี้จะเห็นได้ว่าพลาสติกบางอันที่ติดอยู่กับอันนี้ยังอยู่เนาะที่มาจากมือหนึ่งยังอยู่ นะคะ อ่าส่วนพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction เนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นการควบคุมเสียงของเครื่องเสียงนั่นเองเพิ่มเสียงลดเสียงส่วนฝั่งอ่าแล้วก็มีรับโทรศัพท์ได้นะคะส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นระบบ Cruise Control Cruise Control ก็คือเวลาที่เราขับรถต่างจังหวัดที่เป็นระยะทางไกลๆนะคะที่เป็นทางตรงไกลๆเราอาจจะอ่าจะช่วยได้ดีในเรื่องของแบบว่าลดความเมื่อยที่จะต้องเหยียบ เหยียบคันเร่งตลอดเวลาที่จะต้องเกร็งเหยียบคันเร่งตลอดเวลาเนาะ แล้วก็คันนี้มีระบบความปลอดภัยค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยทรงตัว วี เอส เอ ระบบช่วยออกตัวเวลาที่รถติดบนทางลาดชัน S เอ่อ เอช เอส เอ เนาะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถึงสี่จุดด้วยกัน นะคะ อ่ะ ค่อนข้างจะเป็นรถที่แบบว่า สวยแล้วก็ขนาดกำลังดีแล้วก็ฟังก์ชันค่อนข้างจะครบเลย เนาะ เดี๋ยว เราไปดูว่าคันปีสิบเจ็ดเนี่ยที่เป็นตัวท็อปนะคะจะมีความแตกต่างตรงไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าอ่ะโอเคทีนี้เราดูอ่าปีสิบแปดตัว E เป็นตัวรองท็อปกันไปแล้วเนาะจะบอกว่าส่วนตัวเนี่ยชอบสีของคันนี้มากนะคะจะเป็นสีเทา Rose Black นะคะซึ่งสีเทาเนี้ยมันจะให้ความแบบว่าโฉบเฉี่ยวทันสมัยแล้วก็ยังมีความหรูหราอยู่ด้วยนั่นเองเดี๋ยวทีเนี้ยไปเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆเลยว่าระหว่างตัว หนึ่งจุดแปด อี กับ หนึ่งจุดแปด อี แอล เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้ว หนึ่งจุดแปด อี แอล ได้อะไรเพิ่มมาบ้างเนาะโอเคไปดูกันเลยสำหรับคันนี้ดูเผินๆภายนอกนะคะ จะค่อนข้างเหมือนกันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างที่จะมีความคล้ายกันมากๆเนาะ แต่จุดโบจะบอกแค่จุดที่แตกต่างที่เห็นได้ชัดละกันจุดแตกต่างที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ อ่าด้านท้ายแบบนี้จะได้แบบรังผึ้งเนาะส่วนไฟหน้าก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี Projector เป็น Daytime Running Light เหมือนกันแต่จะได้เพิ่มมาในส่วนของไฟตัดหมอก อ่าไฟตัดหมอกนั่นเอง แล้วก็ ตัวนี้ค่ะลูกค้า ตัวมือจับนะมือจับจะเป็นโครเมียมจะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ถ้าเป็นของปีอ่าตัว E เนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ว่าตัว อี แอล จะเป็นสีสีโครเมียมแบบนี้นะคะแล้วก็ยังสามารถล็อกจากตรงนี้หรือว่าปลดล็อกจากตรงนี้ได้เหมือนกัน เนาะ อ่า เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดเหมือนกันครีบฉลาม shark fin เหมือนกัน นะคะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีไฟเบรกจุดที่สามให้อีกเหมือนกันนั่นเอง หลักๆก็คือจะ ค่อนข้างคล้ายกันนะคะ ภายในของคันนี้ก็สวยใหม่อันนี้อ่ะอันนี้จะเป็นแบบ พับเบาะให้ดูแล้วว่าเวลาที่อ่าเราพับเบาะเพื่อใส่สัมภาระเพิ่มเติมหรือไปแคมปิ้งเนี่ยจะเป็นในลักษณะประมาณนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านในของคันนี้เลยว่ามันจะต่างกันไหม อ่ะโอเค คันนี้ค่อนข้างเหมือนกัน เดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนเนาะว่าเสียงเครื่องอะไรอย่างนี้เหมือนกันไหม อ่า อ่า เบื้องต้นนะคะ ทุกอย่างจะเหมือนกันแทบทั้งหมดเลยเนาะ ตัวคอนโซลหรืออะไรเงี้ยเหมือนกัน แล้วก็เป็นเบาะหนังทั้งคันสีดำเหมือนกันเนาะ หน้าจอเท่ากันคือ หกจุดแปด นิ้ว แอร์ออโต้นะคะ แล้วก็เป็น multifunction เหมือนกัน แต่ว่าไฮไลท์ของคันนี้มันอยู่ตรงนี้ค่ะ ไฮไลท์ของคันนี้จะเป็นในส่วนของตัวหลังคาซันรูฟนะคะ ซึ่งปรับไฟฟ้าตรงนี้ได้เลย อ่ะเดี๋ยวโบจะเปิดให้ดู อ่า โอเค อันนี้จะเป็นหลังคาซันรูฟที่เปิดไฟฟ้าได้ที่เพิ่มมาในส่วนของ หนึ่งจุดแปด อี แอล เนาะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดแบบเราไปต่างจังหวัดเนี่ย เราเปิดรับอากาศดีๆ แล้วก็ให้ feel ที่แบบว่าเป็นรถที่อ่าดูดีขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งได้เลยนะ ก็คือเปิดซันรูฟได้แล้วก็ เอ่อดูดาวเอยแบบ อากาศดีๆ แบบว่าเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้แค่กดตรงนี้เองเนาะ จะปิดได้สองระดับนะคะ ก็คือปิดแค่หลังคาแก้วแล้วก็ปิดอ่าตัวม่านอันนี้อีกรอบหนึ่ง เนาะ ทีนี้ไปดูเครื่องของทั้งสองคันเลยว่าห้องเครื่องของสองคันนี้เป็นยังไงบ้าง นะคะ โอเคสำหรับทั้งสองคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ ซี วี ที ทั้งคู่เนาะซึ่งข้อดีของเกียร์ ซี วี ที เนี่ยก็คือเวลาที่เราเปลี่ยนเกียร์นะคะ จะไม่มีการกระตุกจะค่อนข้างนุ่มนวลแล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนั่นเองอ่ะสำหรับห้องเครื่องของทั้งสองคันนะคะ ใหม่ๆสะอาด พลาสติกอ่าเขาเรียกอะไรนะอ่าน็อตยังอยู่นะคะ แล้วก็ได้เครื่องยนต์แห้งๆแบบนี้เลยตามคอนเซปต์ของ MK Motor Trade ไม่ซื้อรถชนหนักพลิกคว่ำแล้วก็น้ำท่วมนั่นเองเนาะ อ่า ทั้งสองคันนะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเนาะแล้วก็เป็นระบบ ไอ วี Tech ทั้งคู่ นะคะ อ่าจบไปแล้วกับทั้งสองคันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมชอบคันไหนเอ่ย ก็สองคันนี้จะแอบกระซิบว่าราคาเท่ากันนะคะ ต่างกันที่ปีนั่นเอง ชอบปีใหม่ ไม่ได้เน้นฟังก์ชันเยอะก็จะเป็นคันนี้ แต่ถ้าชอบฟังก์ชันเยอะแต่ว่าปีต่ำกว่านิดหน่อยก็จะเป็นคันนี้เนาะสำหรับอ่า สองคันนี้ถ้าลูกค้าอยากจะเข้ามาชมก็เข้ามาชมได้เลยที่ MK Motor Trade ถนนอ่อนนุชนะคะ เยื้องๆกับโรงพยาบาลสิรินธรเหมือนเดิม เดี๋ยวจะปักแผนที่แล้วก็ช่องทางการติดต่อของทางเต็นท์ไว้เหมือนเดิมเนาะชอบคันไหนก็มาดูคันนั้นนะคะ เรียกได้ว่าสวยใหม่ทั้งสองคัน แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆ รออยู่ที่เต็นท์แน่นอน สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube นะคะ สอบถามเข้ามาได้ทั้งทาง Facebook Line แอดแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Premium Beat dot com.